สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็น vlog ในรอบปีนะคะ จริงๆแอบตื่นมานานแล้วแหละไม่งั้นหน้าตาฉันจะสดใสขนาดนี้หรอ ก็วันนี้นะคะจะพาทุกคนไป vlog นอกสถานที่กันนั่นก็คือเราจะไปงานนิยมนิยายที่จัดที่ยูเนียนมอลล์นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งจริงๆดิฉันตื่นตั้งแต่ตั้งแต่แปดโมงแล้ว แต่ว่านั่งเล่นทำนู่นนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ย เล่นกับแมวอยู่เนาะ เออเออเรามาเริ่มถ่ายคลิปตั้งแต่ตื่นนอนกันดีกว่า ก็เลยแบบมานอนแบบ มานอนเฟกๆให้ดูนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเตรียมตัวแล้วก็ ไปงานหนังสือกันดีกว่าค่ะ เย้
ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ถึงสภาพจะดูเหมือนไม่เสร็จก็ตาม <laughs> โอเค พกกระเป๋าไปใบหนึ่งกะว่า เผื่อซื้อหนังสือ คิดว่าน่าจะต้องซื้อแน่นอนแหละ แล้วก็ ออฟฟิศไม่มีอะไรมาก วันนี้เน้นสบาย แต่แดดแรงก็กำลังคิดอยู่ว่า เราควรจะต้องมีหมวก สักใบหนึ่ง อืม ใช่ เอาละเดี๋ยว ไปเดินทางกันดีกว่าค่ะ
วันนี้เราเริ่มต้นเดินทางด้วยการนั่งวินมาหน้าปากซอยนะคะ เนื่องจากว่าตอนเย็นพี่สาวเราจะมารับกลับ ก็เลยตั้งใจว่าจะนั่งรถสาธารณะไปที่ยูเนียนมอลล์ เมื่อนั่งวินไม่ถึงสองนาทีก็มาถึงหน้าปากซอยแล้ว จ่ายค่าวินไปสิบบาทแบบเซียนๆ เพราะไม่ได้นั่งนาน ไม่รู้ว่าเพิ่มราคาหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวต้องขึ้นสะพานลอยเพื่อข้ามไปรอรถเมล์อีกฝั่งค่ะ ระหว่างทางที่เดินอยู่ก็จะเห็นรอบๆมีการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้า ได้กลิ่นความเจริญขึ้นมานิดหน่อย อนาคตถ้าอยากไปไหนใช้รถไฟฟ้าก็อาจจะสะดวกมากขึ้น ลงจากสะพานลอยก็จะเจอกับป้ายรถเมล์และอากาศที่ ร้อนมาก
เมื่อกี้ลองใช้ AirPods อัดเสียงแล้วมันแบบว่าเสียงรอบข้างเข้ามาก ก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้หูฟังนี้ดูไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ
เรื่องเสียงเข้าไม่กังวลหรอก เพราะหลังจากนั้นรถเมล์ก็มา แต่ว่าขึ้นรถเมล์ผิดสาย คันแรกขึ้นผิดเพราะมองเลขรถผิดนะคะ เสียไปสิบห้าบาท แล้วก็ลงถัดไปอีกสองป้าย จากนั้นเราก็ยืนรอสายที่คิดว่าน่าจะไปถึงแน่ๆ แต่ปรากฏว่าดันเป็นรถสายพิเศษที่สุดป้ายแค่ตลาดบางกะปิ ระหว่างทางก็เลยได้เดินผ่านตลาดที่ของกินเยอะมาก ทางเดินก็แคบมาก เพราะร้านค้าตั้งเต็มไปหมด
เราก็รีบเดินแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งเพื่อจะรอขึ้นรถเมล์
Run.
จริงๆก็ไม่ได้วิ่งเวอร์ขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละ ขึ้นมาบนรถเราก็หาที่นั่งนะคะ เฮ้อ สภาพประเทศไทย บนรถเนี่ยมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าตลอดสาย เก้า บาท แต่เราเตรียมเหรียญสิบจ่ายให้กระเป๋ารถเมล์ เขารับไปแล้วก็ฉีกตั๋วให้ จากนั้นก็เดินจากไป อ้าว แล้วเงินทอนหนึ่งบาทเราล่ะ นั่งประมาณครึ่งชั่วโมงรถก็มาติดตรงแยกลาดพร้าวรัชดา ติดอยู่ประมาณสามไฟแดงนะคะ ซึ่งมีคนบอกว่าโชคดีมาก ปกติติดนานกว่านี้ ในที่สุดการเดินทางก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว จะว่าไปวันนี้เราก็เดินขึ้นสะพานลอยมากี่รอบแล้วนะเนี่ย
โยในที่สุดเราก็มาถึงยูเนี่ยนมอลล์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน แต่ว่า เราไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหน แต่ตอนนี้เราหิวมาก เราคิดว่าเราน่าจะไปหาอะไรกินก่อนนิดนึง ลองท้องนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินงานหนังสือกันจ้า
เข้ามาข้างในก็เห็นร้านแม็กร้านแรกเลยนะคะ ก็เลยแวะทันทีเพราะว่ากินง่ายที่สุดแล้ว ระหว่างนั้นก็นั่งรอผู้ร่วมเดินทางที่กำลังจะมาอีกหลายท่าน ไม่นานคนในอวยนิยายวายที่นัดกันไว้ว่าจะแวะมาก็ได้มารวมตัวกัน เป็นการเจอกันที่เยอะที่สุดหลังจากที่ไม่มีงานหนังสือเลย ปกติเคยคุยผ่านโลกออนไลน์ พอมาเจอตัวจริงก็แอบตื่นเต้นมาก คิดว่าคนน่าจะครบแล้วพวกเราก็เลยเดินไปที่งานนิยมนิยายกัน ก่อนอื่นก็ต้องลงทะเบียนก่อนเข้างานนะคะ พอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ที่คั่นหนังสือแบบนี้ ก่อนหน้านี้เคยไปเดินงานที่เขาจัดที่มิตรทาวน์นะคะ ด้วยพื้นที่ที่ใหญ่กว่าเนี่ยก็สามารถมีลูกเล่นและมุมต่างๆได้เยอะมาก ตอนที่เดินเข้ามาข้างในก็แอบตื่นเต้น <laughs> ไม่ได้เดินนานเนาะ รูปนี้ก็จะเป็นแผนที่ของงานนะคะ รวมถึงรายชื่อสำนักพิมพ์ที่เอาหนังสือมาลง ถึงชื่องานจะเป็นนิยมนิยายแต่ก็มีหนังสือหลากหลายมาก ทั้งมุมนิยาย มุมอ่านเล่น มุมความรู้ มุมพัฒนาตัวเอง จริงๆมีอีกเยอะมากเลย ในงานก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เช่นซื้อสี่เล่มขึ้นไปลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยพื้นที่ที่เล็กกว่าเดิมมาก ตอนที่เดินก็ให้รู้สึกว่าเหมือนเดินในร้านนายอินขนาดใหญ่ แต่ก็รู้สึกสนุกเพราะว่ามีคนมาเดินด้วยนะคะ ระหว่างที่เดินก็พูดคุยแชร์หนังสือกันไปพลางๆ เป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าได้ไปที่ที่ใหญ่กว่านี้จะต้องสนุกมากแน่ๆ ส่วนมุมตรงนี้เป็นหนังสือของฝั่งสยามอินเตอร์นะคะ มีเยอะมาก ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโซนมังงะ แน่นอนว่างานนี้เราก็ได้มาสามเล่มนะคะ มันเยอะมากจริงๆทุกคน ขนาดว่างานเล็กนะเนี่ย แวะมาดูนิยายขายดี ยี่สิบ อันดับแรกกันดีกว่าค่ะ แล้วว่าอันดับที่ขายดีที่สุดน่าจะเป็นเบอร์สองนะ เพราะว่าขายดีจนไม่มีวางบนเชลฟ์เลยอะ
โอ้ เขาไม่เปลี่ยนชุดเลยเหรอ อ๋อ ก็มันซอมบี้ไง ใครจะเอาเวลาไหนไปเปลี่ยนเรา อ๋อ เรามาเลือกกันสักเล่มดีกว่าค่ะ
จริงๆก็เพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้สั่งฮัสกี้เล่มแปดนะคะ ก็เลยถือโอกาสจัดในงานนี้ไปเลย ถัดมาก็เป็นโซนหนังสือจาก เอเวอร์ไว นะคะ แอบเห็นแต่เยี่ยนลดราคาด้วย กวนเยี่ยก็ลดราคากับเขาด้วยเหมือนกัน เดินวนจนไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วก็มาคิดเงินกันค่ะ ใครที่มาซื้อก็อย่าลืมเช็คโปรโมชั่นและของแถมหน้าเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ ก่อนจะออกเนี่ยเขาก็มีแวะดาวน์โหลดเอาการ์ดใสน่ารักน่ารักสักใบ เป็นแอปซื้อหนังสือที่เพิ่งเปิดใหม่ของไหอินนั่นเอง
ตอนนี้ก็เกิดการรวมเมลขึ้น
ก่อนจะกลับก็แวะเล่นเกมกันสักหน่อย โปรโมชั่นก็คือซื้อครบ แปดร้อย บาทจะได้หมุนวงล้อลุ้นโชคหนึ่งครั้ง พอมากันหลายคนก็เลยรวมบิลกันนะคะ
อุ๊ยเราไม่มีแรงหมุนนะ
กลายเป็นว่าเราได้หมุนทั้งหมด ห้ารอบแบบจุกๆ
อุ้ยได้แฟ้ม โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขออีกรอบหนึ่ง
จริงๆเราไม่ใช่คนมีดวงด้านนี้อะนะ
โอ้ อะไรนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากจะขอหมุนเองสองรอบแล้วก็แบ่งคนอื่นหมุนด้วยนะคะ คนที่เหลือเนี่ยก็ช่วยกันยืนลุ้นจนตัวโก่งไปหมดแล้ว
โอเค อีกรอบหนึ่ง อีกสองรอบ อีกสองรอบ อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้วงล้อนี้มันฝืดมากก็เลยถามกันว่าถ้าอยากได้หมอนเนี่ยต้องหมุนอะไร ถ้าหมุนได้แจ็คพอตก็จะรับหมอนไปเลยจ้า ที่อยากได้กันเพราะว่าหมอนเป็นลายทะลุมิติหักเหลี่ยมจอมมาร
อุ้ย
หมุนห้ารอบกันครบแล้วนะคะ พวกเรานี่ไม่มีดวงด้านนี้กันเลยจริงๆ
หมดแล้วเหรอ ครบแล้วเหรอ
หลังจากเล่นกันครบแล้วนะคะ ก็ทำการแจกจ่ายของที่ได้มา ส่วนหนังสือเนี่ยก็มีทั้งคนที่ซื้อแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เหตุผลก็คือสั่งออนไลน์กันไปหมดแล้วจ้า งานนี้ก็เลยมาเดินกันเล่นๆเฉยๆ ก่อนจะจากกันนะคะ ก็แวะถ่ายรูปกันสักหน่อย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สนุกมาก อดใจรอที่จะได้ไปเดินงานหนังสือที่จัดใหญ่กว่านี้ไม่ไหวแล้ว เพราะเราเชื่อว่าหลายคนเองก็คงคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมเดินด้วยกัน ทั้งที่มาได้และมาไม่ได้ หวังว่าสักวันเราจะได้พบกันอีกครั้ง ขอบคุณมากๆค่ะ